เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนเห็นทอดดูเฮ้แม่งไปแล้วบัดนี้ปลายังบัดนี้เออปลายังเออปลาตองอีกปลาตองอีกทุกคนโอ้อืมอืมอย่าหลุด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 โอ้โอ้แม่นแท้แม่นแท้ทุกคนแม่นแท้แม่นแท้นี่โอ้ยหลุด
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสมอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้บ่าวสมพาพี่น้องมาฟิตเบ็ดมดอีกแล้วทุกคนเนาะ ฟิตเบ็ดมดส้มเนาะทุกคนเนาะมื้อก่อนเราไปฟิตแคมคองทุกคนมื้อก่อนเราไปฟิตแคมคองได้หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะได้พอกินมื้อนี้เรามาฟิตอยู่กองฝ้ายเนาะทุกคนเนาะอยู่เทิงเป็นกองฝ้ายเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นต้องขออภัยเนาะทุกคนมันมีเสียงน้ำตกรบกวนเนาะทุกคนเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเป็นเสียงธรรมชาติเนาะทุกคนเฮามาลุ้นกันว่ามื้อนี้บ่าวสมสิได้หลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะบ่าวสมสิมานอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะเฮามาลุ้นกันเนาะทุกคนเนาะ
ชุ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 อาจจะเข้าอีกแล้วเฮ้ยใจเย็นลูกพี่ใจเย็นปลากระโดดทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วปลากระเดิดขายคือกันเนาะปลาสองชนิดนี่ทุกคนนี่เนาะขายคือกันคนชนิดหนึ่งสะพดม่นเนาะชนิดสะพดบ่ม่น เห็นแล้วเห็นแล้ว ทุกคนเห็นแล้ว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  อยู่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  ตัวใหญ่เติบทุกคน ทุกคน หลุด หลุดเสยหลุดเสยทุกคน ทางเทิงเบิ่งทุกคน เห็นปลาบวนเฮ้ย ฮะ ตอดอยู่ทุกคน ตอดอยู่ทุกคน ตอดอยู่ นี่แม่นแท้ๆ นี่แม่นแท้ๆ โอ้ ปลากด ปลากดทุกคน ใจเย็น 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 อย่าปักมือ ปลากด ปลากดทุกคน อยู่ทางเทิงมีปลากด เบ็ดขดอีกแล้ว ไปอีก ไปอีก บัดนี้ไปอีก ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย ปลาหยังวะ ปลาหยัง ปลาหยัง อุ้ย อุ้ย ปลาหยังนี่ อะลา ปลาตอง <laughs> ทุกคน ปลาตอง ปลาตอง <laughs> แกว่าปลากด มันบ่ติด มันบ่ติด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วปลายังปลายัง โอ้ย โอ้ แกมา ก็เบ็ดล่าเลยทุกคน ปลานั่นทุกคน ปลาตอง อืม ถ้าได้ช่องตัวพอหลาบโอ้ทุกคนปลาตองอ่ะ มีตัวบักใหญ่หลุดเซย โอ้ยเกือบได้ลาบทุกคน แต่เศร้าซ่องตัวลาบได้แท้ทุกคน เอาเอาอีกเอาอีกมันได้ตัวหนึง มันได้อีกตัวหนึงทุกคน มันได้อีกตัวหนึง สาธุมันได้อีกเด้อเด้อ โอ้เสียดายสุดตัวใหญ่กว่า ตัวอันเฮาได้ทุกคน โอ้ ปลายังนี่ ปลานี่มันกินเบ็ดเลิกนะทุกคน เอาเอา ปลาหยังบัดนี้ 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 เออ ได้แท้ ได้แท้ทุกคน ได้แท้ ปลาตอง ปลาตอง ปลาตองนี่ โอ้ บ่าวสมย่านมันขาดอีก โอ้โย สมความปรารถนาทุกคน ได้ลาบแท้ๆ ได้ลาบแท้ๆ สองโตทุกคน ได้ลาบแล้ว ปลาตองสองโตทุกคนเอ้ย ลาบกินตอนแลง ลาบกินตอนแลงทุกคน สุดยอด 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 ขออีกตัวหนึ่งก็ได้แท้ๆ ทุกคน บ่ผิดหวังละ บ่ผิดหวังละ หลุดเมื่อกี้ อย่ามันเนาะ มาได้ใหม่ละทุกคน หลุดเมื่อกี้อย่ามัน ไปอีกทุกคน ไปอีก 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 นี่ อย่าว่าได้ ยังมีอีก ได้อีกเด้ทุกคนเนาะ สามตัวแฮงคัก ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้ว ตอดอีกแล้วทุกคน ปลาหยัง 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 ปลาหยังนี่ ปลาหยัง เอ้า ยังบ่ติด ยังบ่ติด สงสัยสิแม่นปลากระเด็ด ตอดละ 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 ปลาหยังบ่ เอ๊ะ <laughs> โอ้ยเนาะ บักแก้วเอ้ย บักแก้ว <laughs> ปลาแก้วอีกแล้วทุกคน ปล่อย ปล่อย ไปละ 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 ปลาตองบ่ ปลาตองอีกบ่ โอ้ย ปลาตอง โอ้ย ทุกคน บ่าวสมเห็นมันแล้ว ปลาตอง โอ้ย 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 เกือบได้สามตัวทุกคนเอ้ย ขึ้นมาแล้วหลุดทุกคน เกือบได้สามตัว ว้า ทุกคน มีลุ้นได้สามโตเด้ทุกคน มีลุ้นได้สามโตเด้ โอ้ เสียดายสุด โตส่ำเมื่อกี้แหละทุกคน ขึ้นมาแล้วบ่าวสมเห็นมันอยู่หน้าน้ำแล้วมันหลุดทุกคน เอ้า เอ้า สิตอดไวปานนั้นหวา เสียดายสุดเมื่อกี้ โตเมื่อกี้น่าจะบ่ได้มันละ มันน่าจะหนีละ มันต้องมีหลายโตทุกคน ปลาหยังบาดนี้ อุ้ย ปลาอันนี้อีกแล้ว ปลดยากอีกแล้ว กลืนบักเลิกนะปลานี่นะ นี่ เออ ไคแน่ หายทางใดแล้ว ปลาตองนี่หายทางใดแล้ว ปลาตองอีกแล้ว โอ้ บ่แม่น โอ้ ดึงคือปลาตองนี่ ปลากดน้อย ดึงคือปลาตองนี่ทุกคน เห็นปลาตอง ปลาหยัง ปลาหยัง เออ ปลาตองอีก ปลาตองอีกทุกคน โอ้ อย่าหลุด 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 สามโตเต็มๆ ทุกคน เหลือแล้ว ลาบเหลือแล้ว ลาบเหลือแล้ว อืม สุดยอด สุดยอดทุกคน วันนี้ได้กินลาบปลาตองแน่ๆทุกคนเอ้ย อ้าวปลานี่อีกแล้ว มาแล้ว มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วขอปลาตองอีกตัวหนึ่ง ขอปลาตองอีกตัวหนึ่งพอแล้ว ขอปลาตองอีกตัวหนึ่งสิได้อยู่บ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ปลาเนี่ย โอ้ โอ้โอ้แม่นแท้แม่นแท้ทุกคนแม่นแท้ แม่นแท้นี่ หลุด โอ้ เนาะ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  แกะมา ได้ก็สิกลับแล้วนะ ได้อีกตัวหนึงแล้วก็ ดูมา อยากว่าทุกคน โอ้ยละละไปโอ้ปะตองปะตองปะตองทุกคนโอ้ โอ้ยหลุดอีกแล้ว อาลา ມັນແມ່ນແນວໃດວະ? อืมเป็นนำข้อเบ็ดบ่เหรอ โอ้โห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  ตาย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  ได้สามตัวหลุดสี่ตัวทุกคน หรือว่าสามตัวหลุด หลุดสามตัวโอ้เสียดายสุด เนาะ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  เอาอีกเอาอีกมันได้อีกตัวนึง เขตนี้มีอยู่ปลาหน่อยนี่ อยากได้ตัวปลา ตองหั่นนะมันอยู่บนหันน่ะปลาตองน่ะ โอ้เสียดายทุกคน ทุกคนบ่าวสมสิได้กลับแล้วเนาะทุกคนเนาะ มันมืดแล้วเนาะ มื้อหน้าเฮาค่อยมาตึกไม้เนาะทุกคนเนาะมื้อหน้าเฮามาเอาปลาตองอยู่นี่อีกเนาะทุกคนเนาะ ปลาตองหลุดบักหลายๆเนาะทุกคนเนาะ เฮาไปชมผลงานกันอยู่เฮือนเนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคนมาชมผลงานกัน ว่ามื้อนี้เฮาได้หลายส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ เด้ เนาะได้ปลาตองสามตัวทุกคน ถ้ามันบ่หลุดเฮาได้หกตัวเนาะทุกคนปลาตองน่ะ เนาะ มันบ่หลุดเฮาได้หกตัว การกันปลาสะเด็ดปลาน้ำปลากดเนาะปลากดสองสามตัวปลากดหน่อยเนาะ เด้ทุกคน ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็คุ้มค่าอยู่ทุกคนเนาะ ก็พอได้อยู่ ดีกว่าอยู่หลาเนาะทุกคนเนาะมื้ออื่นเฮาลาบปลาตองกินทุกคน นะ เอาเนาะทุกคนผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสมแด่เนาะกดติดตามให้บ่าวสมแด่เออสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดมากระดิ่งเนาะทุกคนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวสมเอาลงเนาะท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี